ครึ่งสัตว์ครึ่งพืชครึ่งสัตว์ครึ่งพืชของแปลกของมหัศจรรย์
ตัวละสี่ห้าร้อยเลยนะคะ
แล้วก็งัดขึ้นมา ปึ๊บพูละเป็นโตงามมากเลยนะครับเนี่ยของดีของขลังเรียกทรัพย์หน่อยคนที่สิเคยรู้หน่อยคนที่สิเคยเห็นถ้าคนยุคใหม่รับรองบ่รู้บ่เห็นของแปลกในป่าอีสานบ่เจ้านำเสนออีหยังอีหยังสงสัยกันยังอึ้งในความสวยมหัศจรรย์ในความงามนี่เด้เป็นโจโก้อยู่งามคักสวยงามบ่ล่ะเดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งว่าอีหยังอยู่ใต้ดินจอก งัดงัดขึ้นเลยนะครับงัดบุยขึ้น โอ้มันสิเป็นรากลึกลงไปนะครับขาวๆพูล่ะเดี๋ยวสิคอยแคะให้เบิ่งนะครับ อู้หูพูล่ะ <laughs> เออเป็นโตงามมากเลยนะครับเนี่ย หน่อยคนเลยแหละที่สิรู้ว่าอันนี้คืออีหยังนะครับสวยงามเป็นว่านชนิดหนึ่งหรือว่าเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่คือนี่คือกึ่งพืชกึ่งสัตว์ขุดอันนี้อีกก้อนนะครับ งัดเข้าไปลึกๆนะครับ งัดเข้าไปงัดเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นมา ปึ๊บพูละ เออสุดยอดอีหลีนะครับ อู้งามแท้วะตัวนี้บูสมบูรณ์เลย <laughs> สมบูรณ์คักอีหลีให้ก็เขาเลนกวาง <laughs> เขามันนะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับ สุดยอดมีบอเคยเห็นกันบอเด็กรุ่นใหม่จ้างซะกะบอรู้แล้วก็งัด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 ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโพ้น ขาวจานพานวะ ใต้ขี้ดินนะครับ นี่แบบสดๆกันเลยนะครับสิให้อีหล่างัดให้เบิ้งอีกเด้อ <laughs> เอางัดไม่อีหล่างัดงัดบุยขึ้นมาพูล่ะขาวบอ <laughs> แบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่เอ้ย จับมาดู นั่นแหละ <laughs> ลูกกันบ่ว่าอันนี้คือของแปลก ของมหัศจรรย์ครึ่งสัตว์ครึ่งพืชว่านจักกะจันนั่นนะสิให้เบิ้งรูปลักษณ์ของมันนะครับอันนี้คือโตจักกะจันนะครับนี่โตจักกะจันอันนี้ก็สิเป็นคล้ายๆงอนคล้ายๆเขากวางเรนเดียร์อย่างก็ว่าไปนะครับมันคล้ายนะครับอันนี้เกิดจากเชื้อรานะครับก่อนที่มันสิเป็นโตมาฮ้องให้พี่น้องได้ยินอยู่น้ำปลานั่นนะมันก็สิโผล่ดินขึ้นมาแต่อันนี้อาจสิจักจั่นโตอ่อนนี่มันอาจสิอ่อนแอแล้วเชื้อราก็มาจับมาเกาะแล้วก็มาดูดกินน้ำโตเออเอ จักจั่นนี่เป็นอาหารนะครับแล้วก็งอกมาเป็นจังซี่นะครับ ถ้าตามความเชื่อนะพี่น้องก็สิเอาไปทำเป็นของดีของขลังเรียกทรัพย์ชื่อเสียงดัง ดังคล้ายๆเสียงมันนั่นแหละนะครับ อันนี้คือเอาไปทำของขลังคือว่านั่นแหละ นี่คือความเชื่อ แต่อันนี้ห้ามกินโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้คือเชื้อราล้วนๆนะครับ ห้ามเอาไปทำยาหรือทำสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ห้าม
ของแปลกหายากตัวละสี่ห้าร้อยเลยนะคะ
อันนี้คือจักจั่นโตที่มันลอกคราบนะครับ อันนี้คือโตที่มันลงไปฝังดิน อยู่ประมาณตามข้อมูล สิบเจ็ด สิบแปด ปี หรือ สี่ถึงหก ปีนะครับก็สิเป็นตัวอ่อนหม่นดินขึ้นมาก็ถ้าตัวมันบ่แข็งแรงก็สิโดนเชื้อราจับจังซี่แหละนะครับก็กลายมาเป็นว่านจักจั่นตามที่เห็นนี่แหละ ให้เบิ้งชัดๆอีกทีนะครับ อันนี้ก็สิเป็นตัวอ่อนของจักจั่นนะครับ เบิ้งรูปลักษณ์ได้เลยนะครับ ตัวจักจั่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้อันนี้ก็สิเป็นเชื้อราที่มาเกาะอยู่บนบนหัวมันนะครับ แล้วก็สิงอกเป็นเขาเป็นนอเป็นนี่ออกมานั่นแหละนะครับ นี่แหละ โอ้สวยงามบ่ล่ะเจ้าว่ามันก็แพงคือว่านั่นแหละที่ตามท้องตลาดเพิ่นขายนะครับ ก็ประมาณสี่ห้าร้อยเพราะว่ามันหายากมันเป็นสัตว์ที่แปลกแล้วก็มหัศจรรย์อีหลีนะครับ ครึ่งสัตว์ครึ่งพืชนะนะ หรือผู้ใดสิเอาไปทำของดีของขลังเรียกทรัพย์เรียกชื่อเสียงกะบ่ห้ามนะครับ ความเชื่อห้ามกันบ่ได้เฮ้อ